อันนี้กระทงหยังเนี่ย
มันกระทงน้ำแข็ง
กระทงน้ำแข็ง
กระทงน้ำแข็งเดี๋ยวแม่จะ
หมายหมายความว่าไง
เอาดอกไม้ใส่กับน้ำแล้วก็เอาไปแช่แข็ง
อธิษฐานกัน
อ่าอธิษฐาน
อัศระ
อ่ะอ่าโอเค
แม่สิร้อยน้ำผู้วาวได้เลย
อ่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราอยู่กับช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานกันแล้วนะครับวันนี้เราสิมาเฮ็ดกระทงใบลอยเนาะ
ให้ลอย เตรียมลอยกระทงเนาะ
จะมาลอยกระทง
เฮ็ดกับไผแหน่
เฮ็ดกับแม่ขมุกแม่พลอยแล้วก็ลูกพี่เอง
เออ กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดจากหยังเนี่ยกระทงเนี่ย
ใบตอง
ใบตองเนาะเป็นหยังคือเฮ็ดเอาไปจากใบตอง
เพราะว่ามันลอยได้
เพราะว่ามันรักษาธรรมชาติลูกมันย่อยสลายได้เฮาบ่เฮ็ดจากโฟมเนาะโฟมนี่เป็นหยัง
เอา อืมเพราะมันเป็นขยะ
อ่ามันบ่ย่อยสลายเนาะนี่มึงโอ้เอื้อยไข่มุกคือเฮ็ดได้หลายแล้วนะ
อืมไอ้ขมุกเห็นงามไอ้ขมุก
เฮ็ดงามเฮ็ดงามแล้วของลูกพี่ก็เฮ็ดงามคือกันลูกพี่ก็ได้
ลูกพี่เสียไรใดลูกพี่
เอามันหลุด
อืม
เด้ว่าแม่เบิ่งแม่ตรงกลางลูกเสียไรนี่บ่แม่ตรงกลางไว้ก้อนสองอัน
มันหลุดอ่ะ
ก็อย่าทำแรงอย่าทำเบาๆเอาไหม
สิใช้เวลาเฮ็ดอยู่สักครู่หนึ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวพี่น้อง หลังจากนั้นสิให้พี่น้องได้เบิ่งว่ากระทงของลูกพี่กับกระทงของแม่พลอยแล้วกระทงของพี่ไข่มุกเนี่ยนะครับ
เฮ็ดหลายอันแม่เฮ็ดหลายอันเฮ็ดให้ยายนำเฮ็ดให้พ่อ
เฮ็ดไรอัน แบ่งกันเฮ็ดเฮ็ดเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันลอยกระทง
ให้
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ครับพี่น้อง
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
กำลังสิมาลอยกระทงนะพี่น้อง อยู่ไอ้
อ๋ออธิษฐานได้ให้
สาราน้อยริมล่างของบ่าวเพ็ชรนะครับเนาะ
บอลรางวัลที่หนึ่งกับบอกไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ให้ แต่ว่าไปนอนให้ฝันดีอยู่เด้
เออ
นี่เด้เพชรอันเนี่ยนะเออเอาของมึงได้ปะล่ะ
โอ้เรือไฟจุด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 
อธิษฐานก่อนเอาลงยาก
ระวังตกนะลูกระวังตกนะลูกพี่เด้อ
ไหลบ่ดีขอให้ไหลลงไปกับน้ำนี่เด้อ
มีแต่โชคมีแต่โชคเออบัดนี้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อ
โอ้โอ้ อันเดียวอันเดียว
ลอยกระทง ลอยกระทง
เอาไปลงทุนแท้
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
เบาเผ็ดลงทุน
รำวง
เอากระดับมาหน้าของตอนอ่ะ จุดให้แน่จุดให้แน่ เอาพี่ละ
เอาขึ้นมาไหมเอาขึ้นมาไหม อ่ะจุด เอาลูกพี่ ลูกพี่อธิษฐานอธิษฐานหรือยัง
แม่ดับ
อธิษฐานแล้วใช่ไหม ครับ
มันดับอ่ะ
พี่ไข่มุกอธิษฐานหรือยัง
อายอาย
<laughs>
เราวางไปก่อน
อันนี้แม่พลอยนะครับแม่พลอยพัด
นี่ของยายของยายเด้อเนี่ยนั่นนั่นไป
เด็กๆลอยกระทง
ลีกแม่ลีกแม่
เฮ้ยแม่ ไปแล้วทูบสามอันน่ะ
เอาเฮียมาไปยัง ร้อยรถ
พี่ไข่มุกระวังลงดังลงลูก
อ้าว
ระวังระวังเด้ระวังตกน้ำเด้ ไปพูดบ้าไปพูดบ้าไปบ้องเดียวกับป้าคนน่ะ มา
สายน้ำยมไหลผ่านแม่น้ำนานไหลลง เมื่อถึงเดือนสิบสองน้ำในคลองก็เริ่มจะสูง
เออแล้วเอาเอามาแล้วจะไปเร็วแท้นะ
ของแม่เข้าไปจิ้ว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 จิ้
คุณอาของยายอ่ะไปแล้ว
ว สองมองของ
จะไปไว้แท้
ไป
น่าบ่บ่ความเดี๋ยวพายของยายคุณน่ะ
สองฝั่งผู้คนไหลหลั่งมาลอยกระทง ของมีเทียนบ่ อันนั้นเล็กเทียนแม่
นี่บรรยากาศนะครับห้วยหลังบ้านบ่าวเพ็ชรนะพี่น้อง พาพี่น้องมาลอย ที่นี่แหละ
คุณอาของไปออกก้อนหมู
นะครับ ลอยอยู่ไสก็ได้ละอันบ่าวกึมกับบ่าวเด็ดกำลังลอยกระทงเนาะ ลอยแต่กระทงเด้ออย่าลอยคนเด้อ บ่าวกึมกับบ่าวเด็ดนะ
แล้วคนไม่ไหวแล้ว จันทร์ส่องลา
อืม
เมืองไทยมีมนต์เสน่ห์หนุ่มสาวเราเทวันลอยกระทง
อาจิมีครูวะเนาะกระทงเลยเนาะ
สิบห้าค่ำเดือนสิบสองพี่น้อง
คือไหลเร็วแท้
ริมฝั่ง
อ้าวไป
ไป
แม่
ไปฮอดสังคมเด้อครูหรือสังคมหมดอะ ไกลแท้
ไปหอดสังคมที่ดอกกันนะ
กระทงผมจะไปฮอดสังคมมาเนี่ยเหรอ
มันจะบอกแม็กกี้
เอาลูกพี่ทิศลอย ลงมาเลย ถอดรองเท้าแล้วก็ลงมาเลยลูก
บ่มาลงมา
เนี่ยมันอันนึงอยู่อันนึงอยู่
อ่า
อันนี้ของพ่อนะ
มาแม่แม่สิร้อยน้ำผู้บ่าว
สิบสอง
มาเด้อแม่ก็ว่าเอามาใส่ยาย
ไปแล้ว
อ่ะท้ายท้ายแม่แม่สิลอยน้ำผู้บ่าว ไม่แม่แม่สิลอยกระทง
แม่พ่อยแม่พ่อยสิร้อยน้ำผู้บ่าว
แม่สิลอยน้ำผู้บ่าวนี่เลย
มา อ่ะ
เอาเด้อเอาเด้อ
มาเอาลูกพี่จับจับกล้องให้
แม่มาลอยกับอันพ่อแม่เพิ่ง
เออป้าออกก็สิลอยกับผู้บ่าว
มา
เดี๋ยว
ตาโก้มาลอยกับยายเลี้ยงไง
บ่ยายลอยแล้ว
โอ้ไป
ตายเลยเลย
หันมาเบิ่งบ่าวเพชรดู
เจ้าพระยาสองฝั่งเสียงดังเพลงรำ
บ่าวเพชรได้ละ
เดี๋ยวได้ยาฝ่าเด้อ
บ่าวเพชรได้
โอ้พ่อพ่อไปทำแม่
กระทงละ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานมาพี่มาพี่
เร็วไปทำแม่
ฮะ
มาไว้ขึ้นไป
พ่อพลอยมา
เออถ่ายถ่ายรูปครอบครัววะเนี่ย
ถือนี้ไว้ถือนี้ไว้ก่อน
เอาพ่อเพชรกับแม่พลอยลอยกระทงคู่กันอีกเด้อ
นะ พออธิษฐานแล้ว
เดี๋ยวตาถ่ายให้เอาไปถ่ายเข้าไปปะ
สาธุ อ่ะ
อ่าพี่ไทยมาด้วยอ่าเอา
อ่ะ
ลงเลย
เดี๋ยวให้ตักอธิษฐานด้วย
เอาแม่จะอธิษฐาน
อธิษฐานเด้อ บ่าวเพชรที่อธิษฐาน
อ่ารับสำเร็จเลย
บ่าวเพชรที่อธิษฐานก่อน ให้ลูกพี่แล้วก็พี่ไข่มุกมีความสุขมากๆสิ่งไหนที่ผ่านมา ก็ให้ ไปกับสิ่งไหนที่เป็นความทุกข์สิเป็นความลำบากแก่ให้ลอยไปกับกระทง
ได้บ่ดีให้ลอยไปกับกระทงนี่เด้อ
อันไหนไม่ด
รางวัลที่หีนึ่งขอให้ถูก
ให้ไปกับ
อภัยเจ้าแม่คงคาที่ไหนที่เห็นบ่ดี
พูดนะยะยะไปขึ้นทั้ง
สิ่งไหนที่ไม่ดีให้ลอยไปกับน้ำสิ่งไหนดีๆก็อยู่กับตัวเรา
มาลอย
มา แต่เกื้อมเจ้าลงไปน้ำ ไปพุ่น
หืม
พุ่นลงไปพุ่น
แม่นบ่
อ่า
จับไว้มันติดตก
พุ่นลงไปพุ่นอ่ะบ่เลิกหรอก
เอาเลยนะพ่อนะ
มามาลูกพี่มา
มาลูกพี่นะ
พี่ไข่มุกเนี่ยพี่ไข่มุกเนี่ย
อันฝากไปทางเอมี่กับลุงน้ำแดง เด้อ
เอา จะได้ลอยเด้อพี่น้อง
มาสิลอยกระทงเลยเด้อ
เอาพี่
มา
เจอกัน เดียวเดียว
ได้เลย
เอาวางพร้อมกันเอาลง ไปคู่กันไป
ไป
อ่ะบุญวาสนากันได้มาคู่กันอีกเด้อ
ไปแล้วไปเรื่อยๆ
ไปขอกับอากัน
เอา
เฮ้ยถ่ายด้วย ถ่าย
เอมี่เอา
เหลวไหล
เบกกี้มาลอยกระทงเลยลูก
แม่พ่อยจัดเต็มด้วยพี่น้องแม่พ่อยนี่แม่พ่อยนี่จัดเต็ม
เก็บร้อยกระทง
ใส่สุดไทยพร้อมแม่พ่อยจัดเต็ม
กับเอมี่กับน้าพลอยกับเอมี่นี่จัดเต็มมื้อนี่
อ่า แม่พลอยกับเอมี่จัดเต็มเลย
เอาทางนี้ เดี๋ยวมันไปไปน่ะ เออ
ได้ยังมีมีเขาก็กัน
ฮะ มีเขากล้องก่อนไปให้ยายเพ่งเบิ่งหั่นนะ เดี๋ยวกินข้าวดาวมาให้พ่อเอง
ครับผมเนาะขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามเราชมนะครับ ในช่องบ่าวเพ็ชรนะครับ เป็นความสุขเล็กๆของครอบครัวบ่าวเพ็ชรแล้วก็พี่น้องนะครับ ในเครือญาตินี่แหละ ของบ่าวเพ็ชรเด้อ อันนั้นเป็นศาลาหน่อยเด้อพี่น้องอันที่เป็นไฟแบบๆนี้
อันนั้นในพระจันทร์เลยยังนะ
เด้ เด้ไฟไฟ ไฟโอ้เบากึมก็ได้เนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะเอา สำหรับคลิปนี้นะครับ สิ่งบดีสิ่งต่างๆก็ให้ อ่า ให้ลอยไปกับน้ำนะครับเนาะสิ่งใดที่ดีก็อยู่กับพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องนะครับ มีความสุขแล้วก็ เจริญเจริญในหน้าที่การงานในวันลอยกระทงเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรบ่มีอย่างหลายก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับ ให้พี่น้องมีสติ ในฐานะที่ ช่วงนี้ประเทศไทยเนาะบ่าวเพ็ชรยังบ่อยากบอกถึงดอก เนาะ ก็ให้พี่น้องมีความสุขแล้วก็ให้น้องอยู่อย่างมีความมีสติ
เพชรไทยเห็ดกับแม่
อันนี้กระทงยังเนี่ย
มันกระทงน้ำแข็ง
กระทงน้ำแข็ง
กระทงน้ำแข็งเดี๋ยวแม่จะ
ไม้ไม้ข้อว่างไหน
เอาดอกไม้ใส่กับน้ำแล้วก็เอาไปแช่แข็ง
โอ้
เลยเอาพี่เพชรไทยไปลอยก่อนมันจะละลาย
นี่เอาอันนี้
ใส่น้ำแข็ง
ให้พ่อลอยด้วยอันนึงเลย
อันนี้สมบูรณ์สุด
มา อันนี้ให้ใครเนี่ย
ให้ลูกพี่ดีละ
ให้ลูกพี่เอาลูกพี่ลอย
เอา
มาโอ้โหเป็นน้ำ
เอาพ่อเพชร
เป็นน้ำแข็งหยดเลย
พ่อเพชรจะละ
เป็นน้ำแข็งหยดเลยนะพี่น้อง
เย็นติงๆเลย
จริง
เย็นมาก
หาที่ฐานกัน
ๆอ่าอธิษฐาน
อธิษฐาน
อัศระ
อ่ะอ่าโอเค ลูกพี่ลงเลยลอยเลย
เดี๋ยวเด้อถามแม่ก่อน
อ่าลูกพี่รอแม่ก่อน <laughs> โอ้ยเย็นนะเย็นเมื่อนะ
เร็วๆลูกพี่ เออ
อาสาธุ
เย็นเด้อพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งลอยกระทงน้ำแข็งอีกรอบนึง อ่าพ่อเพชรปล่อยพร้อมกันแม่
ครับ มาอ่ะไปเลยนะครับไปเลยลอยไปแล้ว
ไปแล้ว เอ
แป๊บเดียวก็จะละลายเลยลูกเนี่ย ไปแล้วครับพี่น้อง
น้ำแข็งแม่จะจมแล้ว
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
สิ่งที่ไม่ดีก็ให้ไปครับ ไปไล่ไปกับน้ำเนาะ สิ่งที่ดีๆก็อยู่กับเรา
ไปแล้ว
เอา เอา
เย้บอลละลาย
บอกพี่น้องเนาะใต้พี่น้องเนาะคลิปนี้
รับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่างเราให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ